สวัสดีค่ะ เอิญเพชรยนต์นะคะ วันนี้จะมาแนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็น HONDA CIVIC นะคะ หลายคนนะคะที่กำลังมองหาตัวรถตัวนี้อยู่นะคะ แนะนำเลยนะคะที่นี่เลยคันนี้เลยนะคะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 619,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้เป็น FC 1.8E เลย ภายนอกคันนี้นะคะ ถือว่าเดิมๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะพามาชมตัวรถตัวนี้กันนะคะ ภายในภายนอกคันนี้นะคะ ตัวรถนะคะยังไม่ได้ปรับสภาพนะ คันนี้ย้ำก่อนนะคะว่าตัวรถนะคะยังไม่ได้ปรับสภาพเดิมๆทั้งคันนะคะ แต่ว่าจะเปลี่ยนตรงตัวแม็กของคันนี้นะคะ คันนี้ลูกค้าอาจจะตกใจนิดนึงนะคะว่าอาจจะเป็นป้ายของฉะเชิงเทรามาก่อนนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าออกกับเพชรยนต์ของเรานะคะ คันนี้จะเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้กับลูกค้าเลยนะ ในส่วนของคันนี้นะคะ ตัวไฟคันนี้นะคะเป็น multi-reflector นะคะ พร้อมโลโก้ตรงกลางของ Honda เป็นโครเมียมเลย คันนี้นะคะ ข้างหน้ารอบคันของคันนี้นะคะ ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ ลูกค้าที่กำลังมองหาคันนี้อยู่ ตอบโจทย์อย่างแน่นอน วัยรุ่นชอบอย่างแน่นอน เพราะว่าคันนี้นะคะมากับแม็ก ที่แต่งซิ่งมาให้ลูกค้าเลยนะ ตัวยางเป็นยางใหม่นะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าได้ปีโฉมใหม่ 2018 เลย รอบคันของคันนี้ถือว่า สวยๆกันเลยนะคะ เดิมๆเลย ที่จับตรงนี้นะคะจะเป็น ที่จับสีเดียวกับตัวรถนะคะ มีปุ่มล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกให้เลยนะคะ กระจกเดิมๆของรถเลยคันนี้นะ กระจกเดิมๆนะคะ คันนี้ติดฟิล์มมารอบคันพร้อม คาดโครเมียมด้วยนะคะคันนี้ แม็กนะคะ ถือว่า หล่อๆเลยนะคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้าที่กำลังมองหา HONDA CIVIC อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าคันนี้นะคะ ตัวโฉมคันนี้ถือว่า หล่อมากๆเลย คันนี้มีกล้องถอยมาให้ลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ แล้วก็มีสปอยเลอร์หลังมา คันนี้จะมีในส่วนของตัวโลโก้ด้านหลังด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ด้านหลังคันนี้นะคะ เดิมๆเลยนะ แต่ว่าจะดัดแปลงแค่ตรงล้อเท่านั้นเองนะคะ โครงสร้างรอบคันนี้นะคะ เป็นโครงสร้างเดิมๆของตัวรถเลยนะคะ คันนี้นะคะ กระจกเดิมๆนะ กระจกเดิมๆนะคะ เพื่อการันตีนะคะ ว่าตัวรถนะคะ ไม่เคยพลิกคว่ำชนหนักตีลังกามาอย่างแน่นอนนะคะคันนี้ เดี๋ยวพาชมภายในคันนี้แล้วก็ห้องเครื่องของคันนี้กันนะคะ ว่าจะถูกใจลูกค้าขนาดไหนนะ ร้านตั้งอยู่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ลูกค้าอยากจะเข้ามาดูรถ หรือเข้ามาชมรถนะคะ ติดต่อเอิญได้เลยนะคะ จะนัดหรือไม่ได้นัดก็แจ้งว่ามาหาน้องเอิญได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาชมภายนอกแล้วก็ภายในคันนี้กันนะคะ จะพามาชมในส่วนของภายในคันนี้กันเลยนะคะ ในส่วนของภายในคันนี้นะคะ ด้านในนะคะคอนโซล คันนี้นะคะจะเป็นสีดำแล้วก็มีจอ CD มาให้ลูกค้าเลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ ตามปกติเลย แล้วก็จะมีในส่วนของเกียร์คันนี้นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ พร้อมฟังก์ชันหลากหลายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ คันนี้นะคะ คันนี้เปลี่ยนเบาะมาใหม่นะคะ ภายในเบาะของคันนี้จะเป็นเบาะหนังสีแดงตะเข็บด้ายสีดำเลยนะคะ เป็นเบาะแต่งเลย หล่อๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของโครงสร้างนะคะ คันนี้เป็นโครงสร้างเดิมๆน็อตเดิมๆของตัวรถเลยนะคะ ยังมีแต้มสีจากโรงงานมาอยู่นะ คันนี้นะคะล็อกรถแล้วก็ปลดล็อกนะคะ จากฝั่งคนนั่งได้ด้วยนะคะ คันนี้ตัดเป็นสีดำคาดสีเทาแล้วก็ คาดสีแดงเลย ถือว่า หล่อๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะพาชมด้านหลังกันค่ะ ในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะ เป็นสีดำคาดสีแดงเหมือนกัน แล้วก็ตะเข็บด้ายนะคะ เป็นสีแดงเหมือนกันนะคะ เป็นเบาะหนังสีแดงเลย ถือว่าภายในก็คือ แต่งมาทั้งคัน ครบเครื่อง ลูกค้าออกคันนี้ไปนะคะ ตอบโจทย์อย่างแน่นอนสำหรับลูกค้าสายซิ่งนะ แนะนำเลยคันนี้มีกระเป๋าจิงโจ้ให้ด้วยนะคะสองฝั่ง แล้วก็จะมีที่พิงไหล่ ตรงกลางมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่วางแก้ว วางได้2ใบ ถ้าลูกค้าไม่ใช้ก็เอาขึ้นได้ ในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะ คันนี้จะมีช่อง วางโทรศัพท์เล็กๆให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็จะมีช่องตรงกลางให้นะคะสำหรับคันนี้นะคะ จะมีช่องตรงกลางวางของให้กับลูกค้าเลย ถือว่า ครบเครื่องมากๆ เปิดขึ้นเปิดลงได้เลยนะคะ คันนี้เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ ฝั่งเดียวนะคะ จะเป็นฝั่งซ้ายแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธได้เลยสำหรับคันนี้นะ เลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ 90,000 เท่านั้น ไม่ถึงแสนด้วยนะคะสำหรับคันนี้ มีกระจกพับให้ตรงกลาง อันนี้คือยังใหม่ๆกิ๊บอยู่เลยนะคะ เนื้อผ้าให้ลูกค้าชมเลยเดิมๆของตัวรถเลยนะคะคันนี้ มีไฟส่องแผนที่ให้ตรงกลางนะคะ ติดทุกดวง แล้วก็จะมีไฟตรงกลางมาให้ลูกค้าด้วยนะ ให้ดูรถเข้าใหม่นะคะ คันนี้ถือว่าสภาพเดิมๆเลย โครงสร้างคันนี้นะคะ เดิมทั้งคันเลยนะ ลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อหาเอิญได้เลยนะ ย้ำนะคะว่าตัวรถคันนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพมาก่อนนะคะ ถ้าเกิดปรับสภาพรับรองว่าคันนี้ถือว่าสวยแน่นอนตอบโจทย์ลูกค้าอย่างแน่นอนเลย
คันนี้เป็น push start นะคะ กุญแจอยู่ใกล้ก็คือสตาร์ทติดได้เลยนะ เดี๋ยวให้ชมห้องเครื่องคันนี้กันค่ะ ห้องเครื่องของคันนี้ สติกเกอร์ของคันนี้ยังอยู่ครบเลยนะคะ มีกันลื่นให้ด้วย แล้วก็ กระจกเป็นพับไฟฟ้านะคะ สติกเกอร์อยู่ครบเลยสำหรับคันนี้นะ รอบคันคันนี้ถือว่า ดูดีมากๆ มีกล้องถอยมาให้ลูกค้าด้วยนะคะ ในส่วนของด้านหลังคันนี้นะคะ เดิมๆเลยนะ โครงสร้างเดิมๆ ช่างจะเก็บรอยให้บางส่วนที่เป็นรอยนะคะ แต่ว่าโครงสร้างเดิมๆ อันนี้ก็เดิมๆเลยนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงหลังก็จะมีแผ่นกันความร้อนมาให้ แล้วก็เม็ดอาร์คทุกอย่างอยู่ครบ ไม่มีรอยชนหนักมาอย่างแน่นอน คันนี้เดิมๆเลย พื้นที่ด้านหลังถือว่ากว้างขวางมากๆนะคะสำหรับการ เก็บของขนของขนสัมภาระนะคะ คันนี้ถือว่า ตอบโจทย์นะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของที่เก็บยางอะไหล่คันนี้กัน เครื่องมืออยู่ครบนะคะ ยางอะไหล่อยู่ครบ แม่แรงอยู่ครบ ให้ดูตัวถังสีนะคะ ไม่มีรอยแบบเปราะบางหรือว่ารอยสีแตกเลย เพราะว่าคันนี้นะคะ ไม่เคยโดนชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ โครงสร้างภายในคันนี้ถือว่าเดิมทั้งคันเลยนะ เดี๋ยวพาชมห้องเครื่องคันนี้กันนะคะ พาชมในส่วนของห้องเครื่องของคันนี้กันนะคะ ภายในคันนี้ถือว่าเดิมๆเลยนะคะ ย้ำนะคะว่าตัวรถยังไม่เคยปรับสภาพมาก่อนนะคะ ตัวรถเข้ามาแบบนี้เลยนะ คันนี้เป็นรถมือเดียวด้วยนะคะ เลขไมล์ถือว่าน้อยมากๆ โครงสร้างคันนี้ก็เป็นโครงสร้างเดิมๆ สติกเกอร์ยังอยู่ครบเลยนะคะ คันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำตีลังกามาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวแบตลูกค้าได้เป็นแบตใหม่มาด้วยเลยนะคันนี้ ห้องเครื่องนะคะ คันนี้ยังใหม่ๆเลยเดิมๆเลยนะคะ เป็นเครื่องของ Honda นะ คันนี้ต้องเอาไปล้างปรับสภาพก่อนนะคะ รับรองว่าคันนี้กริปใหม่สวยอย่างแน่นอน ฝากระโปรงคันนี้นะคะ เดิมๆเลยนะ ฝากระโปรงเป็นฝากระโปรงของตัวรถนะคะ คันนี้เลขเครื่องเลขถังทุกอย่างยังอยู่ครบนะคะ คันนี้ไม่เคยชนหนักมาอย่างแน่นอนนะคะ เม็ดอาร์คเรียงกันสวยๆเลย โครงสร้างเดิมๆทั้งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ สำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจ HONDA Civic คันนี้นะคะ ตอบเลยนะคะว่าคันนี้นะคะ ดีจริงๆ คุณภาพตัวรถคันนี้นะคะ เกรด A อย่างแน่นอน รับรองถูกใจลูกค้าอย่างแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะ ลูกค้าอยากจะเข้ามาชมตัวรถจริงนะคะ ร้านตั้งอยู่ที่เสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ย่านมีนบุรีเลย เต็นท์บริษัทเพชรยนต์นะคะ สำหรับตัวนี้นะคะ ถูกใจลูกค้าอย่างแน่นอนเลยนะ สำหรับลูกค้าที่สนใจคันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ